อะไรครับ อาหารปลา โน้นปลาอยู่ตรงนู้น อยู่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะ อ่า ก็คึกคักดีบรรยากาศ ก็เหมือนเดิม แต่ก็ เหมือนจะวนรถอ้อมไปเล็กน้อย เพราะลืมทาง บ้าว อ้าวเรือมาแล้ว
ปลาตายเลย
บรรยากาศคึกคักดีแท้ เออ มันเลยมีมากิ จูงมือป้าไปลูก
คั่วกลิ้งสมุนไพรครับ โอธัญพืชครับเห็ดคั่วกลิ้งสมุนไพรครับลองชิมดูก่อนได้นะครับ
เดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะ อันนี้จะเป็นอันที่เรา จะซื้อละ เพราะเราชอบกินอันนี้ เอาข้าวโพดค่ะ เอามันหนึ่ง ร้อนๆเลย
แทงคิวย้อนแทงแทงไปคิวย้อนแทง แทงงูค่ะ เออแทงยังไงต้องบอกด้วยเหรอ แม่ค้าต้องบอกแล้วเหรอว่าแทงยังไงอ้าย
เออฮาดี <laughs>